สบายดีสบายดี พี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อสบายดีกันยามสวยมื้อนี้ทุกคนฮ้อนแท้ฮ้อนว่าแล้วก็เลยคิดออกว่าสิพาน้องหนิงส่วนน้องหนิงไปลินอยู่นานี่
สบายดี
<laughs> ใส่หมวกไปมันฮ้อนประมาณห้ากิโลนี่แหละถ้านับจากเฮือนนับจากเฮือนน้องหนิงไปนะประมาณห้ากิโลถือว่าไกลอยู่ได้ทุกคน มื้อนี้อันแม่น้องหนิงหันไปเฮือนน้องลี่ไปเฮือนน้องลี่แล้วน้องลี่อัน เฮ็ดว่าว่าโอ้มื้อนี้แดดฮ้อนเนาะบ่ได้ส่วนอัน บ่ได้ส่วนน้องหนิงไป ลินเนาะว่าซั่นเพิ่นลาปะติงแล้วว่าไปแล้วแม่ส่วนมันไปแล้วแม่มื้อเช้านี้ตัดหอมขายได้สี่สิบพันมันไปสิเอาเงินเฮอเพิ่นก็เอาเงินให้น้องลี่ฝากเงินให้น้องลี่มาให้น้องหนิงสี่สิบพันทุกคนโอ้มือเถอะเนาะ โอเคเดี๋ยวเราสิเดินทางกันออกไปเลยเบิ่งไหมเดี๋ยวสิบ่ให้ฮ้อนเบิ่งบ่มีเมฆจักก้อนเลยอยู่เทิงฟ้านะ ไปเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศอยู่นาเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงระบ่เนาะแล้วก็อัน เฮาสิกินหมดเท่าไหร่เนาะเพิ่นปาติ้งเอางบให้สี่สิบพันคือสิได้ตื้มซะอีกสามพันนั่นเอง
ภายในให้น้องลีจ้า
เออ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยทุกคนนี่ ไปแวะซื้อน้ำมันแดดนี้เบิ่งน้ำมันนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิฮอดบ่ลุ้นขนาด
ฮอดอยู่
ไป โอ้ยแดดขนาดเลย อืม
อันนี้ก็เลื่อมเอาแต่ว่าหลายหลาย
ร้อน อืม ตอนนี้ก็ได้มาฮอดร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนเด้อ ร้านอาหารอยู่นาเด้อ พิกัดตั้งอยู่บ้านวังหลวง เมืองล้องชาน แขวงไชสมบูรณ์ ซึ่งเป็นทางที่ไปไชสมบูรณ์เลยเด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดที่กายไปกายมาก็จะมาก็อย่าลืมมาแวะซิมร้านอาหารเพิ่นเด้อทุกคนเด้อ อาหารแซ่บ น้องลี่บ่อยากอวยว่าอาหารแซ่บบ่ ทุกคนสังเกตเบิ่งคลิปน้องลี่ เพราะว่าน้องลี่หั้นมาถ่ายดุแฮงทุกคน ไปบ่อนอื่นก็บ่ถูกใจเท่าบ่อนนี้เนาะ ทุกคนสังเกตเบิ่งเลยประมาณ เจ็ดแปด คลิปละ มาบางเทื่อบ่ได้ถ่ายได้ <laughs> มาปึ๊บมื้อนี้เจ้าของร้านเพิ่นใจดีแฮงทุกคนเพิ่นเอา อ่า เป๊ปซี่มาให้สองแก้วกินฟรีทุกคน สองแก้วเพิ่นแถม เพิ่นบอกว่า มื้อนี้อากาศร้อน เอา เอาเป๊ปซี่มาให้แถมให้ว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เราก็สั่งอาหารสามอย่างทุกคน มีข้าวผัดตำกุ้งแล้วก็ตำต้อนเนาะ คนลาวนี่สิมักกินตำแฮงอีหลีเด้อทุกคนเด้อ ยำนี่ส่วนน้อยเนาะ ข้าวผัดร้านนี้บอกเลยน้องลี่มักมักทุกคน ได้หลายกินสองคนนี่บ่หมด หมดหมดทุกคนบ่แม่นบ่หมด เฮากินเก่งอยู่แล้ว แต่ว่ามันหมดใน ในความที่แบบอิ่ม อิ่ม อิ่มสุดๆ อิ่มแฮงๆอะนะทุกคน ท้องจนตึงจนเบ่ง ที่สาเหตุที่ได้เอามาพากย์เอานี่ก็คือ ทางร้านเพิ่นเปิดเพลง ก็เลยว่าได้เอามาพากย์เอา แล้วก็สิได้ยินเสียงน้องลี่กลืนน้ำลายไปนำ <laughs> เพราะว่าพากย์ไปแล้วเห็นแล้วมันก็ยากไปนำสินะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนเห็นบ่ มันเป็นตา มันเป็นตาแซ่บ ที่ทุกคนเห็นพัดลมปิ้นซ่าๆเนี่ยนั้น ความจริงมันปิ้นไวเด้อทุกคนเด้อ แต่ว่ากล้องหั้นมันจับบ่ทัน ทุกคนเห็นบ่ เวลาถ่ายตีนรถตีนอันนั้นหั้น ภาพมันสิปิ้นหลัง กงมันสิปิ้นหลัง แต่ความจริงหั้นกล้องจับภาพบ่ทัน เพิ่นบอกว่าแนวนั้นเนาะ น้องลี่ซิมคำแรกก็ อื้อหือ หมดล้องชานน้องลี่ก็มักแต่หานี่แหละตำ อันนี้ความมักส่วนตัวเด้อ เพลงฮ้าน เพลงฮ้านอาหารอยู่ลาวนี่ หรือว่าเป็นผับเป็นบาร์ ส่วนหลายแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่นจะเปิดเป็นเพลงไทยเด้อทุกคนเด้อ เพลงลาวก็เปิดอยู่ เพลงลาวก็บ่แม่นบ่เปิดได้เปิดอยู่เด้อนะ น้องลี่ด้วยความที่มักเผ็ดขนาดอันใดก็มักกินเผ็ดไปเบิดเลย ขนาดข้าวผัดก็ยังเอาใส่มักเผ็ดเนาะทุกคนเนาะ แล้วมื้อนี้น้องลี่สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี มักถามน้องลี่ว่าเป็นหยังสาวลาวคือว่าย้านผู้บ่าวไทยตั๋วว่าซั่นทุกคน น้องลี่ตอบได้เลยว่าทุกคนเคยฟังเพลงเสียงจากสาวลาวบ่ทุกคน ทุกคนถ้าได้ฟังถ้าได้ฟังเพลงนั้นก็นั่นแหละ มาจากเพลงนั้นแหละ ความเชื่อของสาวลาวหั้นนะก็คือแบบเพลงอ่าน้องลี่บ่อยากฮ้องให้ เอฟ ซี ฟังกลัว เอฟ ซี นอนบ่หลับ เพลงเสียงจากสาวลาวผู้ใดที่ยังบ่เคยฟังไป search ฟังเบิ่งเด้อทุกคนเด้อดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายบ่าวลาวถึงสาวหั้นนะทุกคน ประมาณนั้นแหละเด้อก็คือผู้บ่าวไทยหันเพิ่นมา เพิ่นมามักสาวลาว พาสาวลาวเที่ยวบุญ หลังจากนั้นเพิ่นก็ตั๋วสาวลาวละไปคบกับสาวไทยว่าซั่นไปเอาสาวไทยเรื่องราวเพิ่นก็ประมาณนั้นแหละเนาะน้องลี่ก็บ่บ่ฮู้ว่าเป็นลึกๆเป็นแนวใดเนาะน้องลี่ได้ฟังเพลงนี้แม่นอยู่ YouTube แล้วก็อยู่งานดองหั้นนะงานดองอยู่ทางฝั่งลาวนี่นะทุกคน เพิ่นมักเปิดเพลงนั้นแหละเนาะอือหือ ตอนนี้แฮนเท้าไก่ไปแล้วหนึ่ง ทุกคนเห็นบ่สังเกตเบิ่งหน้าน้องลี่ ไฟที่น้องลี่ไปคามาหันล่นหมดแล้วเด้อทุกคนเด้อตอนแรกน้องลี่คิดว่า อันซีนานล่นไปไทยกว่า เอฟ ซี สิตื่นว่าซั่นมันล่นหมดล่นไวแฮงทุกคนเป็นญ้อนอากาศร้อนบ่เนาะเพิ่นบอกว่าแผลมันสิดีไวถ้าอากาศร้อนก็แม่นอีหลี อือหือพากไปกลืนน้ำลายไปแล้วทุกคน อิ่มแบบอิ่ม อิ่ม อิ่มจนท้องตึงท้องแข็งพุ่นน่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของฮ้านเพิ่นของตูบเพิ่นเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อเพราะว่าแดดมันร้อนร้อนอีหลีนั่งได้แต่อยู่ในตูบ ขนาดว่าเอาพัดลมเป่าพัดอยู่ตลอดเวลายังแบบร้อนหั้นนะทุกคน ได้ยินเพิ่นว่าพัดลมนี่มันเป็นมันจะเป่าเอาความร้อนมาว่าซั่นเนาะทุกคน ถ้าเราเป่าอยู่ในที่ที่มีควันหั้นนะมันสิพัดเอาควันมาหาเราเนาะตูบที่น้องลี่นั่งนี้น้องลี่จะมักนั่งเป็นตูบแบบนี้ เพิ่นจะมีตูบแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นตูบแบบอ่า เป็นตูบแบบสี่เหลี่ยมหั้นนะทุกคน อันนี้จะเป็นตูบสามเหลี่ยมน้องลี่มักนั่งตูบแบบนี้เพราะว่าแดดบ่ส่องเนาะ พี่ พี เอฟ ซี ผู้ใดที่ได้มาหรือว่าผู้ใดที่ได้มาเบิ่งคลิปนี้และได้มาล้องชานมาเที่ยวล้องชานก็อย่าลืมมาแวะฮ้านเพิ่นเด้อเนาะอยู่นี้แต่ว่าบ่มีจะบ่มีอันรถไฟคือฮ้านคาเฟ่อยู่ไทยเด้อจุดขายของแต่ละฮ้าน แต่ละสถานที่ก็จะบ่คือกันเนาะทุกคนเนาะจุดขายฮ้านนี้น้องลี่คิดว่าความคิดส่วนตัวคิดว่าอาหารแซ่บแล้วก็บรรยากาศดีทุกคนเนาะประมาณนั้นแหละ ที่ว่าค่อนข้างไกลไกลแฮงถ้าขี่รถจากเรือนของน้องลี่ไป น้องลี่ว่าจะไปลิ้นสงกรานต์อยู่ไทยกะมี เอฟ ซี เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงเกี่ยวกับการเดินทาง กลัวจะแบบรถหลาย เดินทางบ่ปลอดภัย ก็ต้องขอขอบอกขอบใจ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนที่คอยเป็นห่วงเด้อเนาะน้องลี่วางแผนไว้ว่าถ้าน้องลี่ได้ไปน้องลี่จะเดินทางไปในวันที่สิบสองวันที่สิบสองแล้วก็จะไปอุดร ไปค้างอยู่อุดร ตื่นเช้ามาแล้วจะเดินทางจากอุดรไปขอนแก่นว่าซั่นทำอิฐหันว่าอยู่ในความคิดลึกๆก็คืออยากไปกรุงเทพที่เดินทางตรงจากอุดรไปกรุงเทพและจึงกลับมาลิ้นสงกรานต์อยู่ขอนแก่น เพราะว่าถ้าอยู่กรุงเทพกลัวแบบสู้ค่าใช้จ่ายบ่ไหวจีนะทุกคนเนาะเพราะว่าค่าที่พักที่อะไรก็น่าจะแพง แล้วก็น้องลีว่าจะไปขี่รถไฟไปทุกคน ขี่รถไฟจากอุดรไปกรุงเทพเลย เพื่อแบบเปลี่ยน feel จึงได้เห็นหลายๆบ่อน เพราะว่าน้องลี่แต่เกิดมาก็บ่เคยขี่รถไฟจักเทื่อสินะ อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆสิเด้ทุกคนเด้ตอนนี้ก็คือกินไปแบบหลายชั่วโมงแห้งแล้วทุกคน ประมาณชั่วโมงปลายแล้วบ่กินแนวใดก็บ่หมดแล้วก็กินบ่หมดอีหลีทุกคนมื้อนี้นะสองคนนี้เนาะแล้วก็ในที่สุดก็ตัดภาพไปตอนที่กินหมดนี่กินหมดประมาณนั้นทุกคน ที่เห็นเขาผัดบ่กินแครอทก็คือเฮาสองคนบ่มักกินแครอทตอนนี้ใกล้สิเมื่อแล้ว เปิดหน้าให้ พี เอฟ ซี เบิ่งหน้อยนึงเฮากำลังสิไปเช็คบิลทุกคน กินหมดไปมื้อนี้ก็คือตอนเช็คบิลบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งกินหมดไปมื้อนี้ก็คือสองร้อยบาททุกคนถูกผู้ละห้าสิบพันกีบ ถือว่าคุ้มอยู่เนาะบรรยากาศดีทุกคน ตู้เพิ่นก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเฮานั่งตูบที่หลังคาปืดมื้อนี้นะทุกคน แต่ก็บ่ฮ้อนไอ้บรรยากาศดี เพิ่นจะมีบริการพัดลมให้ไอ้นึงแต่ละตูบทุกตูบเลยเนาะทุกคนเนาะโอเค เดี๋ยวขอตัวไปเช็คบิลก่อนเด้อไปน้องลี่ไปกินกันสองคนหารกันผู้ละครึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเลย ตอนนี้กลับมาฮอดเฮือนแล้วเด้อทุกคนเด้อน้องหนิงก็มาอยู่นี่เนาะน้องลี่ไปหับน้องหนิงอยู่ในบ้านพุ่นมาแล้วก็ไปกินแล้วก็มาฮอดเฮือนแล้วก็สิได้พากันไปส่งน้องหนิงอยู่เฮือนอีก โอ้บอกเลยว่าอิ่มแฮงเบิ่งท้อง เบิ่งท้องหลังจากที่กินแล้ว อิ่มขนาดเลยเฮากินไปทั้งหมดสองคนเฮาก็คือถึกอยู่ประมาณสองร้อยสองร้อยบาททุกคนสองคนเฮากินหมดผู้ละร้อยเนาะ โอเคทุกคน เออแล้วก็มื้อนี้น่ะไปกินอยู่ฮ้านเพิ่นหันเพิ่นก็แถมเป๊ปซี่นำทุกคน เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันฮ้อนว่าซั่นตอนสวยบ่ค่อยมีคนไปมันฮ้อนเพิ่นก็เลยแถมเป๊ปซี่แก้วหนึงให้เฮา ให้น้องลี่แก้วหนึงให้น้องหนิงแก้วหนึงถ้าเพิ่นถ้าเฮาซื้อก็จะถึกอยู่แก้วหนึงประมาณ ห้าพันหรือสิบพันนี่แหละเนาะเพราะว่าน้องลี่บ่ค่อยได้ซื้อกิน เพิ่นแถมเป๊ปซี่ แต่ว่าน้องลี่หันช่วงนี้หันบ่ค่อยบ่ค่อยอยากกินเป๊ปซี่ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าผลกระทบมันหลาย ผลเสียมันหลายแล้วก็ผู้ใดที่ควบคุมน้ำหนักอยู่ลดหุ่นอยู่แล้วแม่นบ่อยากให้กินสินะน้องลี่แล้วก็เลยบ่อยากกินแต่ว่าก็อดบ่ได้เพิ่นเอามาให้แล้วเดก็ได้กินไปหมดไปครึ่งแก้วทุกคนเนาะ โอเค ประมาณนี้เด้อตอนนี้ก็กลับมาฮ้อนเหือละเดี๋ยวจะให้เบิ่งอันนั้นอีกทุกคน นี่ อันที่น้องลี่ถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้นน่ะพ่อเอาไปตากใส่เสา อ่าสายไฟอย่างนี้แหละอันนี้มันคือสายไฟเร่งมาเหือนได้นี่นะ ตอนแรกแล้วก็ปลดอยู่หันแล้วก็ ปล่อยลงมา บาดซีอัน ตากขึ้นไปแล้วก็แกงเสือกขึ้นไป แล้วก็มัดไส้นะทุกคนเนาะ อือหือกว่าสิได้กินบ่เป็นง่าย โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อตอนนี้ก็สี่โมงละ สามโมงสิเข้าสี่โมงละเราพากันไปตั้งแต่หนึ่งโมง กินสั่งก็คือ ตำตำกุ้งตำ ตำกุ้ง ตำต้น ข้าวผัดนะทุกคนเนาะโหกินไปสองสามชั่วโมง แบบอิ่มแหงได้หลายอยู่เนาะทุกคนเนาะผู้ใดที่กายไปกายมาก็อย่าลืมไปแว่ฮานเพิ่นเด้อเนาะซื้อฮานว่าอยู่นาเด้อพิกัดบ้านวังหลวงเมืองล้องชานแขวงไชยสมบูรณ์ ทางกายไปทางกายไปไชยสมบูรณ์เลยเด้อทุกคนเด้อเนาะอ่ะผู้ใดที่เห็นบ้านวังหลวงแล้วแม่นถามทางไปโลดฮานอยู่นาเด้อเพิ่นตั้งอยู่ทงนาเลยทุกคนบรรยากาศดีแฮงเนาะผู้ใดอยากไปก็อย่าลืมไปแวะเพิ่นเด้อเด้อโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อจังใดก็ฝาก พี เอฟ ซี ไปติดตามซองหนิงสาวลาวแล้วก็ซองมิลลี่สาวลาวเด้อบ๊ายบาย